เดี๋ยวขยับอันนี้มาหน่อยก่อนอันนี้มัน อันนี้มัน ห่างไปนิดนึง นี่ค่ะสวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ยังเป็นลูกค้ากันเหนียวแน่นมาตลอด ขอบคุณมากค่ะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นชุดสำหรับคุณครูนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าไหม พื้นกับผ้าไหมพิมพ์ลายนะคะ แบบเก๋ๆค่ะ สวยไหมคะอันนี้หุ่นตัวเล็กไปเนาะก็เลยต้อง เก็บข้างหลังหน่อยหนึ่งเพื่อถ่ายรูปออกมาสวยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทวิตสองชั้นนะคะข้างในก็แต่เป็น รอบตัวกระโปรงรอบตัว เสื้อก็เก๋ๆค่ะ แขนตุ๊กตานะคะ นี่ตรงนี้ก็แตกเป็นทวิตนะมีกระดุมปั๊มแกะออกได้ค่ะ สวยเนาะ ก็เป็นคอปาดธรรมดานะคะแต่เพิ่มความเก๋ไก๋ สวยๆค่ะ เดี๋ยวขยับอันนี้มาหน่อยก่อนอันนี้มัน อันนี้มัน ห่างไปนิดนึง นี่ค่ะสวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ยังเป็นลูกค้ากันเหนียวแน่นมาตลอด ขอบคุณมากค่ะ